มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมิวพูดถึงผู้ประกาศดังขุดเรื่องเก่าคนอื่น แนะอย่าโลกแคบระวังอกแตกตายนะคะ เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาหมิวสิรินพัฒน์กองตระการ ได้โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ของตนเองระบุข้อความถึงสองพิธีกรดังแล้วก็ทีมงานรายการหนึ่ง ก่อนจะแนะนำว่าควรให้ทำความรู้จักกับเธอก่อนที่จะกล่าวถึง และขอขอบคุณที่พูดถึงดาราที่ไม่ดังอย่างเธอนะคะ ซึ่งตัวเธอเองไม่ได้มีปัญหากับการพูดถึงตัวเธอ แต่ก็ไม่ควรพูดถึงเรื่องเก่าแล้วก็พูดถึงคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอแล้ว ถ้าหากอยากรู้จักเธอมากกว่านี้ก็สามารถทักมาคุยได้ เธอยินดีคุยด้วยแล้วก็คิดจะเปิดกว้างด้วยค่ะ พร้อมทั้งแนบคลิปรายการข่าวดังกล่าวที่ดำเนินรายการด้วยสองพิธีกรดัง ที่พูดถึงเรื่องราวของเธอเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เธอเองได้โพสต์ลง ไอ จี Story นะคะบน Instagram ขณะที่เธอกำลังขับรถส่วนตัว รับส่งผู้ชุมนุมที่ยังคงตกค้าง จากการชุมนุมนะคะ และพาไปส่งอย่างที่ปลอดภัยด้วยตัวเอง พร้อมกับระบุข้อความว่า ถ้าออกไวก็คงช่วยรับคนได้มากกว่านี้เนอะ และชูสามนิ้ว ก่อนจะออกมาประณามสื่อมวลชนที่ไม่รายงานข่าวตามความเป็นจริงค่ะ และเมื่อบ่ายวันที่สองมีนาคมเธอได้ออกมาโพสต์ แนะนำตัวเองผ่านสตอรี่ Instagram ของเธอนะคะ โดยเริ่มแนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะพี่ๆทีมงานรายการแล้วก็พิธีกร หนูชื่อหมิว คนที่พี่พูดถึงเมื่อวาน ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ก่อนจะแนะนำตัวเธอเองก็คือหมิว สิรินพัฒน์ ลงหน้าปัจจุบันของตัวเองแล้วก็ละครเรื่องกำนันหญิง ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของเธอค่ะ ผลงานของเธอที่ผ่านมา อีกทั้งยังบอกว่างานพิธีกรของเธอก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะรับบทบาทเป็นผีหรือว่านางร้ายเธอก็ผ่านมาหมดแล้วค่ะ นอกจากนี้เธอยังทำหน้าที่พิธีกรที่ช่วยคนไทยปลดหนี้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น จากการบริหารงานห่วยๆของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ หากใครอยากรู้จักเธอมากขึ้นสามารถติดตามเธอได้ที่ Facebook เพจ Facebook หรือว่าอยากจะฟังเสียงเธอก็สามารถตามไปที่ช่อง YouTube ได้นะคะ ในเรื่องข่าวอัปเดตใหม่ก็เป็นเรื่องที่เธอสามารถคว้าปริญญาโทได้สำเร็จ ด้วยเกรดเฉลี่ยสูงสุด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งทั้งหมดที่เธอกล่าวมานั้นทำเพื่อให้ข้อมูลแก่ทุกคน ตัวเธอเองเข้าใจว่าถ้าเธอไม่ดังพอก็คงไม่มีใครเข้าหา แต่ไม่เป็นไร เธอจะเดินเข้าหาเอง และหวังว่าทุกคนจะเปิดใจรับคำแนะนำตัว และอ่านข้อมูลของเธอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ